วันนี้วันอังคารก็ดีรอดปังอยู่แม่อ่ะแม่หมอให้ไปเลยค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การงานมีเกณฑ์เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วต้องเน้นการทำงานไวทำงานเร็วใครที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารติดต่อเจรจาจะค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีการเงินไปในทิศทางที่ดีนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสได้ไปเกี่ยวข้องกับคนร่ำคนรวยหรือว่าคนมีฐานะจะให้โชคให้ลาภคุณได้บางคนมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถอะไรมาด้วยดูพวกเลขบ้านหรือว่าเลขรถค่ะมีเกณฑ์มีโอกาสเรื่องของโชคลาภอยู่จ้าสำหรับเดือนนี้ค่ะคนวันพุธนะคะแม่หมอให้ไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในเรื่องของการเงินค่ะยังมองว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะการ present ความสามารถของตัวเองนะคะเนี่ยยิ่งทำก็ยิ่งได้เงินเยอะคนที่ทำงานเกี่ยวกับอาหารการกินใครที่ทำงานเกี่ยวกับการสร้างความสุขให้คนอื่นงานบริการในทุกรูปแบบก็ไปในทิศทางที่ดีค่ะในเดือนนี้นะคะคุณมีเกณฑ์มีโอกาสในเรื่องของเสน่ห์อะไรเข้ามาด้วยสำหรับคนวันศุกร์นะคะเดือนนี้ค่ะแม่หมอให้ไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาค่ะมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่อะไรเข้ามาเกิดขึ้นนะคะได้ไปเกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโตหรือว่าเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือคนที่มีอำนาจได้นะคะหรือเป็นชาวต่างชาติก็ยังได้เลยใครที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาต่างๆนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณคนวันอาทิตย์ค่ะแม่หมอให้ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ อุ้ยวันอาทิตย์มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอะน่าอิจฉา อยากจะได้งานใหม่อยากจะเริ่มธุรกิจใหม่อยากจะขยับขยายอะไรใหม่ๆอยากจะไปลงเรียนอะไรนะคะเดือนนี้จัดไปเลยค่ะคุณมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการงานนะคะอาจจะมีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาหาคุณมีไอเดียดีๆอะไรเข้ามาหรือว่าคุณจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่อะไรในช่วงเดือนนี้ได้นะคะใครทำอสังหาคุณก็จะสามารถที่จะหารายได้จากตรงนี้ได้ดีนะคะการเงินของคนวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าไปได้ดีมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะได้ไปพบปะหรือว่าได้ไปเกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโตคนที่เขามีอำนาจคนที่มีบารมี